เราเป็นค่ายเพลงเราควรจะมีความสุขและความสนุก เราอยากให้บรรยากาศในทำงานมีความฟรีมีความสนุกมีอะไรที่แบบไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันไม่ได้อยู่ในกรอบ
การ work life balance นะคะมันสามารถทำได้จริงๆใช่ไหมคะ
เราต้องหาเรียงความลำดับความสำคัญในสิ่งที่เราอยากทำหาเวที่จะ balance ชีวิตได้
เรื่องของศิลปินนะคะหรือผู้สร้างผลงานศิลปะเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะนั่นคือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ค่ะแต่การจะได้ความคิดสร้างสรรค์นั้นมานะคะเราจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้มันเกิดขึ้นและวันนี้นะคะเราจะพามาพูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับวงการเพลงบ้านเราค่ะนั่นคือคุณคาล นิทัศน์ คงขำนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Warner Music ประเทศไทยเขาจะมาแชร์นะคะเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างสมดุลของการทำงานและก็การใช้ชีวิตกันที่นี่ค่ะ The PARQ Lifestyle Mixed Use พื้นที่สีเขียวใจกลางถนนพระราม 4 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณคาวค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
สวัสดีครับ โอ้ยินดีครับ
ให้แพรแวะมาเยี่ยมที่ออฟฟิศของ Warner Music นะคะก็อย่างแรกไหนๆมีโอกาสได้เข้ามาแล้วนะคะก็อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ work life balance แต่เข้าออฟฟิศมาแล้วก็ขอพูดถึง Warner Music สักหน่อยดีกว่าก็เลยอยากทราบอะค่ะว่านิยามของบริษัทเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ Warner Music จริงๆเราเป็นค่ายเพลงอันดับ3ในโลกนะ
ค่ะ
เราเรียกว่า Indie Major ครับเรายังมีจิตใจความเป็น Indie อยู่ต่อให้เรามีพลังของ Network ใหญ่นะครับก็มีพนักงานทั่วโลกหลายพันคนแล้วก็มีมันเป็นกลุ่มค่ายมีหลายค่ายมี
ค่ะ
Atlantic มี Warner Music มี Warner Records อะไรต่างๆนานา
แล้วอย่างนี้การให้ความสำคัญล่ะคะของที่ Warner Music เราให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง
ตอนนี้เราต้องตั้งต้นที่ศิลปินก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วแต่ละศิลปินก็ไม่เหมือนกัน
อืม
วิธีทำงานหรือจุดมุ่งหมายของศิลปินก็ไม่เหมือนกันแน่นอนทุกคนอยากสร้างสรรค์สิ่งที่เขามีที่เขาคิดแล้วก็เผยแพร่ให้กว้างที่สุดเท่าที่ได้
ค่ะ
ก็เราตั้งหลักตรงนั้น
งั้นเรามาต่อเรื่องบทบาทหน้าที่ของคาวบ้างดีกว่าหน้าที่ของกรรมการผู้จัดการนะคะของคุณคาวเนี่ยจริงๆแล้วเราทำอะไรบ้างคะ
หน้าที่หลักๆคือ ดูแล strategy วาง strategy เพื่อที่จะตอบโจทย์ถึงเป้าการขายเพลงอะไรต่างๆนานาบางวันผมรู้สึกว่าผมต้องเป็นจิตแพทย์ด้วย
ฮะ <laughs> จริงเหรอคะ
เพราะงานเราก็เป็นงานคนนะครับสินค้าของเรามันคือความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน
ค่ะ อืม
มีแต่คนกับคนกับคือมีแต่อารมณ์เยอะเหมือนกัน
อ๋อเพราะว่าเป็นศิลปินด้วย
เพราะฉะนั้น แล้วก็มันเหมือน commercial art
ค่ะ
มันยากนะครับผมที่จะทำ art ที่ยังขายได้ด้วยแล้วก็
อืม
ยังคงความเป็นตัวตนของศิลปินอยู่นะครับก็บางทีศิลปินก็เครียดบางทีศิลปินก็ไม่เข้าใจบางอย่างหรือทีมงานคือมีแต่
ค่ะ
เราเจอคนบ่อย เราอยากให้บรรยากาศในทำงานมีความฟรี มีความสนุก มีอะไรที่แบบไม่ได้เครียด ไม่ได้กดดัน ไม่ได้อยู่ในกรอบ อันนั้นคือหนึ่งในเหตุผลที่ย้ายมีตรงนี้
อืม
จริงๆ ครึ่งหนึ่งของ Office Lounge Space มันคือตรงนี้แหละ lobby ซึ่งตั้งใจเพื่อไม่ว่าน้องๆในทีมอยากจะออกมา brainstorm คิดงาน คิดไม่ออก
อืม
หรืออยากจะเล่นผ่อนคลาย หรือศิลปินเข้ามาหรือ partner เข้ามา ก็ อยากจะมี space ที่จะช่วยให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นนะครับ
อืมดังนั้นเนี่ยฟังแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันคือเหมือนบรรยากาศที่ทางคุณคราวเองหรือว่าทาง Warner Music เองให้ความสำคัญด้วยปะคะ
ผมคิดว่ามันสำคัญมากนะครับ ถ้าสถานที่ไม่อำนวยคนก็จะเครียด ถ้าคนเครียดก็คิดไม่ออก
แต่อย่างนี้เหมือนที่คุณคราวเล่ามาเนี่ย เท่ากับว่าเราเนี่ยเลือกเรื่องของสถานที่เป็นสิ่งสำคัญแล้วที่เนี่ย The PARQ ตอบโจทย์ด้วยการตอบโจทย์ในมุมคุณคราวนี่คือเรื่องไหนบ้างอะคะ
หนึ่งเราหาที่ที่ ใหม่ เราอยากให้ที่ที่มันมีความเป็น dynamic ที่มีความ modern แล้วก็เท่าที่เราคุยตอนนั้นอ่ะอันนี้ก็ใหม่ แล้วก็ tenant ที่อยู่คนอื่นมันก็มีหลากหลาย
ค่ะ
industry ครับ ผมอยากให้น้องๆในทีมเราก็ไม่ใช่แค่แบบเข้ามาทำงานสนุกสนุกแล้วก็ เราอยากให้เขามีความเป็น professional ในรูปแบบ modern
นอกจากเรื่องของความครีเอทีฟแล้วเนี่ยทาง Warner Music ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ sustainability ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อนั่นอีกเหตุผลที่ชอบตึกนี้เหมือนกันนะครับตึกนี้มันตึกที่ค่อนข้างจะใส่ใจในการแยกขยะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำตามเหมือนกัน เราก็มี station ในการให้น้องๆในทีมแยกพลาสติกกระดาษขยะอะไรต่างๆนานาเหมือนกัน
อืม
เพราะมันก็สำคัญนะ
ค่ะ และที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกยังไงบ้างอะคะ
ค่อนข้างเยอะนะครับ
อือฮึ
ก็อย่างแรกอยู่ใจกลางเมือง คนอาจจะคิดว่ารถติด แต่ผมว่าผมมาสะดวกมาก 2 คือสำหรับคนที่ไม่ขับรถก็มี MRT
ค่ะ
ศูนย์สิริกิติ์อยู่ตรงนี้เอง หรือขี่จักรยานมาก็ได้ มีที่จอดรถจักรยาน ลิฟต์มันค่อนเร็ว วิวผมน่าจะเป็นวิวที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณไปดูออฟฟิศผมผมมีพื้นที่สีเขียวสีเขียวตรงนี้ตรง Kew Garden นะครับ
ค่ะ
เปิดหน้าต่างก็เห็นต้นไม้สูงๆ ผมชอบตรงนี้มากเพราะแสง
อืม
เพราะแสงมันสว่างมาก แล้วก็รู้สึกว่ามัน inspire นะครับ เดี๋ยวนี้พยายามดูแลสุขภาพ ก็มีร้านอย่างทอนิกเพื่อสุขภาพ
Healthy
healthy food หน่อย หรือบางวันก็คิดไม่ออกก็ไป food court ไปซื้อกาแฟ
อ่าฮะ
ที่ Tim Hortons
ค่ะ
หรือบางทีมีคู่ค้ามา partner มาแล้วก็พาไปกิน มีร้าน 4U อะไรเงี้ยที่อาจจะเหมาะกับการ
ต้อนรับแขกอืมอือฮึ
ต้อนรับแขกนะครับ
ที่แพรมาเนี่ยเพราะว่าแพรเนี่ยอยากจะมาถามเคล็ดลับเรื่องของ work life balance ดังนั้นคีย์อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะที่แพรอยากรู้ว่าวิธีการคลายความเครียดของคุณคาวทำยังไงบ้างอะคะ
จริงๆนะเราเป็นค่ายเพลงเราควรจะมีความสุขและความสนุกแล้วความคิดความแบบสีสันทุกวัน บางทีผมเล่นกีตาร์
ค่ะ
แล้วถ้าอยากเล่นดังๆ เราก็มีห้องสตูดิโอเก็บเสียงตรงนี้ด้วยครับ
เข้าไปได้เลย
นะครับ แต่ว่าถ้า basic กว่านั้น บางทีเดินเล่น
อืม
จริงๆผมชอบเดินตอนเที่ยง หรือบางวันก็เดินตรง Kew Gardens ตรงนี้
ค่ะ
มานั่งตรงนั้นนิดนึงนะก่อนล็อกดาวน์ก็จะออกกำลังกายทุกวันที่นี่เหมือนกันที่ฟิตเนสตอนเช้า
ค่ะ
หรือบางวันตอนเย็นก็ออกเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ก็นี่ก็ช่วยเหมือนกันช่วยให้เราแบบโฟกัสแล้วก็ คิดออก เมื่อเราคิดออกก็ความเครียดมันจะน้อยลง เราก็จะเห็น ทางแล้วนะครับ หรืออีกทางหนึ่งคือ แค่คุยกับเพื่อนร่วมงาน แชร์กัน แล้วก็สุดท้ายกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านเล่นกับลูก
ค่ะ
ลูกผมพลังเยอะมาก
อือฮึ
ไม่สามารถที่จะเครียดกับเด็กคนนี้แล้ว
<laughs> แต่อันเนี้ยพอยิ่งฟังก็เลยยิ่งสงสัยว่าการ work life balance นะคะมันสามารถทำได้จริงๆใช่ไหมคะในการที่เราจะแบบทำงานให้เสร็จแล้วก็มาดูแลครอบครัว สิ่งที่คุณคราวทำอยู่ณตอนเนี้ยค่ะ
มันต้องพยายามนะครับ แล้วก็ แต่ว่าเราต้องหาเรียงลำดับความสำคัญในสิ่งที่เราอยากทำผมสามารถที่จะทำบทบาทตรงนี้ ผมอาจจะโตพอแล้วที่สามารถที่จะงานผมคืองานคิด
ค่ะ
กลับบ้านเร็วนิดนึงทีมงานอาจจะอยู่ได้ครับทำงานต่อได้ ดูแลลูกแล้วก็ไปคิดอะไรต่อได้ แล้วก็กลับ มีอะไรกลางคืนก็ทำต่อได้ครับ คืองานผมไม่ได้ strict กับเวลาได้ แล้วก็กลับกันผมต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะส่งลูก
ค่ะ
ผมก็มาที่ออฟฟิศน่าจะเกือบคนแรกนะครับ ก็หา way ที่จะ balance ชีวิตได้
และนี่ก็คือเทคนิคนะคะของคุณคาวในการที่จะ work life balance นะคะนั่นคือเรื่องของการจัดความสำคัญให้กับชีวิตซึ่งแพรเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตของเราเองได้และนี่ก็คือสิ่งที่เราอยากเอามาฝากคุณผู้ชมทุกคนค่ะวันนี้ขอบคุณคุณคาวมากเลยนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับให้กับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ